เหตุที่คนทำดีได้ชั่ว แต่ทำชั่วกลับได้ดี ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายทุกท่าน ขอความสันติสุขสวัสดีมงคลสัพพมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านในกาลทุกเมื่อ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะครับ วันนี้จะมากล่าวถึงเรื่องเหตุที่คนทำดีได้ชั่ว แต่ทำชั่วกลับได้ดีนะครับ เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่านะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ประทับอยู่ที่ณพระวิหารเวรุวันเมืองราชคฤห์นะครับ พระอานนท์เนี่ยก็ได้เข้าไปกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบถึงเรื่องที่พระสมิทธิเนี่ยได้ตอบปัญหาแก่ท่านโปตริบุตรนะครับ ก็คือบุตรของโปตริเนี่ย แต่ว่าตอบแต่เพียงแง่เดียวทำให้ท่านโปตริบุตรเนี่ยเข้าใจผิดถึงขนาดลุกหนีไปนะครับ และในขณะที่กราบทูลอยู่เนี่ย พระอุทายีเนี่ยท่านก็อยู่ด้วย ท่านก็เห็นด้วยกับพระสมิทธินะครับ พระพุทธองค์ก็ทรงตำหนิเช่นเดียวกันนะครับ แล้วพระพุทธองค์ก็บอกว่านะครับ ปัญหาบางข้อเนี่ยต้องแยกตอบ ก็คือต้องตอบอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งในธรรมนะครับ ตอบไปเขาเข้าใจนะครับ ก็ทรงพระพุทธองค์ก็ทรงจำแนกกรรมเนี่ยที่บุคคลทำแล้วน่ะได้รับผลดีหรือชั่วเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่พวกนะครับหนึ่งคนบางคนเกิดมานะครับ ชอบฆ่าสัตว์ ชอบลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามชอบพูดปด พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มีความพยาบาท มีความโลภมาก มีมิจฉาทิฏฐิ มีความคือก็คือมีความเห็นผิดนะครับ ในข้อนี้มิจฉาทิฏฐิเนี่ยเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ มิจฉาทิฏฐิก็ตรงข้ามกับสัมมาทิฏฐิที่อยู่ในมรรคมีองค์แปดนะครับ อ่า แล้วก็ในข้อที่สองเนี่ย คนบางคนเกิดมาชอบฆ่าสัตว์เช่นเดียวกัน ชอบฆ่าสัตว์ ชอบลักทรัพย์ ชอบประพฤติผิดในกาม ชอบพูดปด ชอบพูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อมีความโลภมาก มีความพยาบาท แล้วก็มีมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิดนะครับ ตายไปแล้วไปสวรรค์ก็มีนะครับ อันนี้คือชอบฆ่าสัตว์ ชอบลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามนะ แต่ว่าตายไปแล้วไปสวรรค์ก็มี ที่เป็นดังนี้นะครับ เพราะเหตุว่ากรรมที่ทำไว้ในปางก่อนเนี่ยนะครับ กำลังให้ผลอยู่นะครับ ส่วนกรรมชั่วเนี่ยที่ทำในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ให้ผล ยังไม่ได้ให้ผล หรือเมื่อเวลาใกล้ตายนะครับ หรือเมื่อเวลาใกล้ตายนะครับ มีความเห็นชอบถือเอาอารมณ์นั้นไปเกิดในสวรรค์นะครับ เรื่องของกรรมนี่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับ กรรมบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ บางอย่างเกิดในอนาคต บางอย่างเกิดในชาติหน้า บาง บางอย่างเกิดในชาติต่อๆไปนะครับ บางอย่างเกิดในหลายๆชาตินะครับ เรื่องกรรมเป็นเรื่องละเอียดเรื่องหนึ่งในการที่ เขาถืออารมณ์นั้นเนี่ยไปประเกิดไป บังเกิดในสวรรค์เนี่ย ในทางวิถีจิตเนี่ย เขาบอกจิตเนี่ยจะไม่จะไม่ตายด้วยกับ การกระทำนะครับ แต่จะตายด้วยกับผล การกระทำนี่คือหมายถึงความคิดทางจิตใจนะครับ ความคิดทางจิตใจ จิตเนี่ยถ้าคิดเป็นกุศลนะครับ ตายไปในขณะนั้นนะครับ จิตก็ไปสู่สุคติ ถ้าเป็นอกุศลก็ไปสู่ทุคตินะครับ เช่นเรานั่งสมถกรรมฐานนะ เรานั่งไปอยู่เนี่ยจิตดิ่งเข้าสู่ภวังค์เข้าสู่อารมณ์ฌานนะครับเป็นโลกุตระวิถีในขณะนั้นจิตออกจากร่างไปนะโดยไม่รู้ตัว จิตก็ไปบังเกิดในชั้นพรหม อ่า แล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งก็คือ เรา จะนั่งหรือจะเดินอยู่เนี่ย เราก็พอดีเราไปนึกถึงเรื่องที่เราเคยไปทำบุญไปทอดกฐิน มานะครับก็เกิดความปลาบปลื้มใจในขณะนั้นเนี่ยรถวิ่งมาชนเราไม่ทันเห็นนะครับ จิตเราออกจากร่างไปนะครับเราก็ไปเกิดสุคติโลกสวรรค์นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะในขณะที่เรานั่งอยู่เดินอยู่หรือทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะครับจิตมีความนึกถึงคู่อริ มีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายนะจิตออกไปในขณะนั้นจิตก็ไปเกิดในอบายภูมินะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับผม ในข้อที่สามคนบางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่แล้วก็เป็นคนพูดจริงนะ เป็นคนพูดคำจริง ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบนะครับพูดจาสุภาพไม่มีความโลภ นะครับแล้วก็ไม่มีความพยาบาท แล้วก็มีความเห็นชอบเป็นสัมมาทิฏฐินะครับในมรรคมีองค์แปดนะครับสัมมาทิฏฐิตายไปแล้วไปสวรรค์ก็มีนะเพราะว่ากรรมดีที่ทำไว้ในปัจจุบันนี้ให้ผล ก็ต้องได้รับผลดีในในชาติหน้าและชาติต่อๆไปนะครับผมก็คือเขาเป็นคนดีอยู่แล้วนะครับเขาก็ได้รับผลดีนะครับผมเพราะกรรมที่ได้ทำในปัจจุบันนี้ให้ผลแล้วก็ได้รับผลดีแล้วก็ในชาติแล้วก็ในในชาติหน้าแล้วก็ชาติต่อๆไป สี่นะครับคนบางคนเกิดมาไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม เป็นคนพูดจาสุภาพนะไม่พูดส่อเสียดพูดคำพูดพูดคำจริงนะครับเป็นคนพูดคำจริงคือไม่พูดเท็จนะ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำสุภาพไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภไม่พยาบาทมีความเห็นชอบเป็นสัมมาทิฏฐิตายไปแล้วไปนรกก็มีนะครับอันนี้ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์นะแต่ว่าตายไปแล้วไปนรกก็มีอ่านะครับเพราะเหตุใดนะครับก็ที่ที่เป็นดังนี้พระพุทธองค์บอกว่าที่เป็นดังนี้ก็เพราะว่ากรรมชั่วที่ทำไว้ในชาติก่อนๆเนี่ยกำลังตามมาให้ผลอยู่นะครับส่วนกรรมดีที่ทำไว้ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ให้ผล หรือเวลาหรือเวลาใกล้ตายอีกแล้วนะครับหรือเวลาใกล้ตายเนี่ยมีความเห็นผิด จิตเป็นอกุศลถือเอาอารมณ์นั้นเนี่ยไปเกิดในนรกนะครับก็จบในมหากรรมวิภังคสูตรนะครับเป็นพระสูตรที่เราควรคิดพิจารณานะครับเป็นพระสูตรที่เราควรที่จะต้องรู้เราไม่ควรที่จะประมาทควรที่จะมีสตินะอยู่สม่ำเสมอนะครับ มีสติปัฏฐานสี่ในการยืนเดินนั่งนอนนะครับ กินดื่มทำพูดคิดมีสติตลอดคอยระลึกรู้นะครับขอให้รักษาจิตเนี่ยให้อยู่ใน ให้ให้อยู่ในฝ่ายกุศลนะครับอย่าให้ตกไปอยู่ฝ่ายอกุศลนะครับ ที่เขาบอกว่าคนปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาบอกว่าติดสุขดีกว่าติดทุกข์นะครับ เพราะว่าถ้าติดทุกข์เนี่ยโอกาสไปอบายมันจะมีสูง พระบางองค์ก็ถึงบอกว่าเวลานั่งเนี่ยให้เรานึกถึงความสุขนั่งก็คือพยายามนั่งให้นึกถึงความสุขไปก่อน แต่ไอ้ความสุขตัวเนี้ยมันไม่ใช่เป็นสุขตัวเดียวที่อยู่ในองค์ภาวนานะครับ สุขสุขที่อยู่ในองค์ภาวนาเนี่ยวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเนี่ยไอ้สุขตัวเนี้ยมันเป็นสุขอีกตัวหนึ่งมันเป็นสุขที่ลุ่มลึกกว่านี้ มันเป็นสุขที่ละเอียดกว่านี้นะครับ และในองค์ของฌานหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่วิตกวิจารปิติสุขเอกคตานะครับ มันมีเจตสิกอีกสิบเอ็ดตัวนะครับ ผัดเวสันเจวินฉันอวิสอุมะ ในนั้นนะมันมีฉันทะอยู่คือความพอใจนะครับ ความพอใจเนี่ยมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับนะครับเราต้องปฏิบัติด้วยความพอใจ เราต้องสร้างความพอใจนะครับ อย่าประมาทนะครับ ความประมาทเนี่ยเป็นปัจฉิมโอวาทเป็นโอวาทครั้งสุดท้ายที่มีในพระตถาคตเจ้านะครับ หันทธาหันทธานิ
กินได้แล้ว
หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังคตัสสปัจฉิมาวาจา นี่เป็นพระวาจาที่มีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านสืบไปตราบจนเท่านิพพานนะครับ สวัสดีครับ